ตอนนี้กำลังจะขึ้นไปวัดผาตากเสื้อนะคะทุกคน ก็พาคุณยายเก็บภาพบรรยากาศไปด้วยนะคะ
สวยงามมาก
ไป พาไปเที่ยวค่ะ คุณยายนำเที่ยววันนี้ คุณยายกับ
ยายนำสิ
กับลูกชายนำเที่ยว ลูกชายนั่งขาละ
สาม
ปื๊ดงามแท้
สี่ ห้า
ยายก็นับไปด้วยนะคะ เผื่อยายจะเอาไปเสี่ยงโชค
10 โอ้ ข้างในอีก
ประดับธงสวยจังเลย ธงสวยเนาะ ทางขึ้นนะคะ บันไดสวรรค์ บันไดสวรรค์ บันไดปู่พญานาค ธงเหมือนบ้านเราไหม คล้ายๆ
แต่ไม่
ลายคนละแบบ
อ่ะ
ธงสวยงาม
ไม่ใช่ค่ะ
ว้าด แม่คืองามแท้
สวยงามมาก
สะออน ว้าด สวยจังเลยค่ะทุกคน ไป ขึ้นไปแม่ เดี๋ยวค่อยลงมาถ่าย เดี๋ยวค่อยลงมาเก็บภาพนิ่ง ตอนนี้ถ่ายเป็นวิดีโอ <laughs> ว้าด ปู่จ้า ลูกหลานมา ว้าด ทำไมสวยจังเลย สวยมากๆ เลยค่ะทุกคน ทางขึ้นนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ